วันนี้เราก็แนะนำตัวแบบพิเศษนิดนึงนะครับ เราก็จะมีบทเพลงขึ้นมาบทเพลงหนึ่งไหนทุกคนลองร้องตามได้ไหมครับนี่มาเริ่มเลย
สวัสดี หนูชื่อฟิล์ม สวัสดี หนูชื่อฟิล์ม
มาเลยครับน้ำฟ้า
ถ้าขอเทวดาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่หนึ่งข้อเลยจะเอาอะไรไป
นางฟ้าก็ได้
เอาเลยค่ะ
ขอกลับบ้านได้ไหมคะ
เอากลับบ้าน
แล้วหนูจะกลับบ้านยังไงล่ะคะ
สิคะ
ต้องต้องเลือกของหนึ่งอย่างครับ
หมูเลือกขวานค่ะเอ้ย
อ่า ขวานเนาะ
ขวาน
ทำไมถึงอยากได้ขวานนะครับน้ำฟ้า
เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราหิวน้ำเราก็ไปเอาขวานไปเอามะพร้าวได้ ถ้าเราอยากออกจากเกาะเราก็เอาขวานไป อ่าอะไรนะคะไปสับไม้ค่ะมาทำเป็นแพได้
โอ้โหหญิงแกร่งมากๆชอบเอาขวานเป็นอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตคือยังไงก็จะกลับบ้านแหละจะ
Okay.
อยากให้
ทำแพกลับบ้านให้ได้
ถ้าเกิดถูกหวยแล้วมีเงินยี่สิบล้านนะคะ หนูคิดไว้ว่าส่วนหนึ่งคือก็จะบริจาคสักนิดนึงแล้วก็ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้แล้วอีกส่วนหนึ่งอาจจะเอามาเปิดธุรกิจของตัวเองเป็นแบรนด์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Okay.
เก่งมากครับ
อุ้ย
ข้อมูลของ We Are Social ในปีนี้เนาะ ปกติน้องๆอ่ะเล่น Facebook กันมากแค่ไหนครับ อ่ะนะน้องๆปกติเล่น Facebook ไหม พยักหน้า อ่ะพยักหน้าก็ได้นะ ไลน์มีไหมเออ TikTok เล่นปะ Instagram เล่นไหม Twitter อ่าจะเห็นว่าทุกคนอ่ะเล่นทุกแอปเลย ตัวผมเองก็ทุกแอปจริงๆ
หนึ่งสองสาม
เลือกเงินค่ะ
เลือกเงินอ่ะ
น่ารักนะ
มันบันดาลอะไรให้แมนนี่ได้บ้างเชิญเลยค่ะ
เห็นแมนนี่ข้างหลังแล้วตกใจตลอดเลยอะ
รอบหน้าต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
เขานิ่งมากเลย
คือรู้สึกว่า อ่าถ้าเลือกเงินเราคล้ายๆของสกายก็คือเราสามารถแบบว่าเราเอาไปซื้อของที่เราอยากจะได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่า
Okay.
อ่าเราเลือกแค่แบบกระเป๋าอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนได้แค่กระเป๋าแต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกเงินเราสามารถซื้ออ่าที่เราอยากได้อีกมาก
วันเป็นยังไงกันบ้าง อารมณ์ความรู้สึกอะไรผ่านเข้ามาหาเราบ้างคะ ในช่วงของหนึ่งวันนี้ที่ผ่านมา มีอารมณ์อะไรเอ่ยผ่านเข้ามาในชีวิตเราบ้าง ณ ขณะนี้ที่เรานั่งอยู่หน้าจอค่ะ มีอารมณ์ความรู้สึกอะไร ที่ยังค้างค้างอยู่ทั้งวันนะคะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆบอกตัวเองว่าเราเป็นคนที่น่ารัก ในสามเมนูเนี้ยที่พี่อ้อยมาเสนอเมนูมื้อค่ำของเราวันนี้น้องเติ้ลอาจจะทานอีกรอบก็ได้นะคะ
เป็นของโปรด
อ๋อเป็นของโปรดนะคะเป็นของโปรดเลือกเมนูข้าวผัดปกติเมนูที่ทานประจำเลยใช่ไหมคะน้องสกาย
ใช่ เวลาอยู่ที่วิไลก็กินข้าวผัดทุกวัน
ข้าวผัด อ๋อกินข้าวผัดทุกวันนะคะมีร้านประจำข้าวผัดหมูใช่ไหมคะ
ข้าวผัดหมู
โอเคค่ะค่ะจะอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะส่วนด้านขวามือนะคะที่มีนางแบบและนายแบบยืนสวยๆหล่อๆอยู่เนี่ยค่ะเซตด้านเนี้ยค่ะจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเกิดว่าอาทิตย์นี้นะคะเราอยู่ที่วิไลค่ะคุณแม่โอนสตังค์มาให้
Okay.
สองพัน บาทเป็นค่าใช้จ่ายในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะเลือกชุดไหนน้องเติ้ลเลือกชุดไหน
เลือกชุดสองครับ
อ่าทำไมน้องต้นถึงเลือกชุดสองอะคะ
ก็เราจะได้มีเอ่อเงินไว้ใช้จ่ายตามความเหมาะสมครับในช่วงเงินช่วงเวลาที่เหลือครับทั้งสัปดาห์
เวลาที่เหลือทั้งสัปดาห์ใช่ไหมคะ
Okay.
ใช่ครับแล้วก็ตามราคาตลาดเสื้อผ้าก็ไม่ไม่จำเป็นต้องสูงมากครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วราคานี้ครับ
โอเคเลยเราจะได้มี
ค่ะแมนนี่
แมนนี่อ่าแมนนี่เลือกหลังไหนคะ
หนูเลือกหลังที่สองค่ะ
อ่าทำไมถึงเลือกหลังที่สองเอ่ย
อ่าเพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะรองรับเพื่อนของพ่อหรือว่าของแม่หรือว่าของหนู อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแล้วก็อ่าพื้นที่ใช้สอยน่าจะมีเยอะค่ะแล้วก็น่าจะสะดวกสบายมากกว่า
อืม ในราคาเจ็ดล้านบาทเราคิดว่าไหวใช่ไหมคะ
อ่ะไหวอยู่ค่ะ
อ่าไหวอยู่ค่ะโภชนาการให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะได้รับสารอาหารที่เพียงพออันนั้นก็คือในส่วนของคุณค่าแท้แต่ถ้าเป็นคุณค่าเทียมล่ะในการที่เราจะประเมินของคุณค่าแท้คุณค่าเทียมอ่าเราก็จะเลือกอะไรร้านอาหารหรูๆนะคะในการเลือกอาหารหนึ่งมื้อค่ะร้านอาหารหรูๆราคาแพงเกินไปสะท้อนหรือแชร์นะคะในส่วนของความรู้สึกหรืออะไรที่เกิดขึ้นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้บ้างนะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะที่เป็นกิจกรรมผ่อนพักตระหนักรู้นะคะจนถึงในช่วงของกิจกรรมคุณค่าแท้คุณค่าเทียมแล้วก็มาฉันและเพื่อนที่ดีของฉันนะคะเชิญเลยนะคะน้องคนไหนสะดวก
กิจกรรมแรกนะคะคือเหมือนให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองก่อนให้เราทบทวนตัวเองค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมคุณค่าแท้คุณค่าเทียมนะคะก็คือเหมือนให้เราทบทวนก่อนว่าแบบเหมือนให้เรารู้ว่าแบบอันไหนที่แบบว่าสำคัญกับตัวเราหรือว่าอันไหนไม่สำคัญแต่ก็เราเราก็สามารถมีแท้กับเทียมได้ในเวลาเดียวกันแต่แบบเราไม่เดือดร้อนคนอื่นเราก็สามารถมีได้ค่ะต่อไปก็คือ
Okay.
ฉันแล้วก็เพื่อนที่ดีของฉันก็คือ ก็อยู่กับตัวเราเหมือนเดิมค่ะอยู่ที่เราอยู่ที่เราว่าเราจะปฏิบัติไหมเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมค่ะคืออยู่ที่เราจะลงมือปฏิบัติหรือไม่ค่ะ
ค่ะ เรื่องของ want กับ need ค่ะ พี่อยากถาม พี่อยากถามเด็กๆ ช่วยบอกความแตกต่างระหว่าง want กับ need ให้พี่ฟังหน่อยค่ะ ว่าในความคิดของเรา เอ๊ะสองอย่างนี้มันมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะ
Want คือต้องการค่ะแต่ว่า need จะเป็นจำเป็น
อ่า want คือต้องการ need คือจำเป็น
น้ำกาแฟอเมซอน
น้ำขวด อ๋อ want เป็นกาแฟอเมซอนค่ะ need ล่ะคะลูก
แต่ need เป็นน้ำเปล่า
need เป็นน้ำเปล่าเหตุผลให้พี่อ้อยกับพี่เหมียวฟังหน่อยค่ะ
เหมือน want คือเป็นน้ำมันเป็นน้ำเหมือนกันครับแต่ถ้าเราเราต้องการกินน้ำที่มันไม่ได้จำเป็นก็จะกินพวกชากาแฟครับแต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆต่อร่างกายก็คือเป็นแค่น้ำ
อืม โอเค
Okay.
ไม่ใช่แค่ตามให้ทัน โลกเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน เราต้องปรับตัวให้ไวกว่านั้น
โทรศัพท์เครื่องแรกหนูเป็นซัมซุงแชมป์ค่ะ เครื่องเล็กๆค่ะ แล้วก็สไลด์ได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ความคิดหนูก็เหมือนพี่อ้อยอะค่ะ ที่เหมือนแบบว่าใช้รุ่น
อืม
iPhone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้หนูใช้อะไรอยู่ลูก
ตอนนี้หนูใช้ iPhone อยู่ค่ะ
คิดว่าภาพที่สองกับภาพที่สามมันมันอ่ารถยนต์มันเยอะไปอะครับมันเหมือนเกินความจำเป็น
หนูเห็นว่ามันหนูเห็นว่าภาพที่สองและภาพที่สามในในสิ่งที่เห็นด้วยตาก่อนเนาะว่าภาพรถมันเยอะเนาะแล้วความรู้สึกของหนูคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะลูกเมื่อกี้
เกินความจำเป็นครับ
อ่ามันเกินความจำเป็น โอเค
Okay.
ตอนแรกเลือกคันไหนคะ
ตอนแรกเลือกสามค่ะ
อ่าตอนนี้จะเลือกเบอร์ไหนเอ่ย
Okay.
ตอนนี้ก็เลือกเบอร์สามเหมือนเดิมค่ะ
เออไม่เปลี่ยนเลยเหตุผลเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ เหตุผลเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนใจค่ะชอบแบบนี้ค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจโอเค
Okay.
แต่วันนี้เนี่ยเราเอาแค่ส่วนเล็กๆของมันนะครับ จากหนึ่งในสิบเนี่ยมาก็คือเรื่องของคุณค่าแท้ที่แท้จริงคืออะไร คุณค่าที่เสริมแต่งขึ้นมาคืออะไร เริ่มเลยครับ
ฟ้าใช้เวลาเออในการเล่นออนไลน์ในแต่ละวันนานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณเก้าถึงสิบชั่วโมง แล้วฟิล์มใช้นานไหม
เออของเขาใช้ประมาณหกถึงแปดชั่วโมงแล้วก็ฟ้าชอบเล่นเว็บไซต์ไหนแต่ละวันกี่ครั้งต่อวันนะ
Okay.
Facebook กับ ไอ จี ก็จะเข้าเข้าออกออกก็นับครั้งไม่ได้ แล้วก็เป็น YouTube ก็จะเข้าเข้าออกออกประมาณสองสามครั้งฟังเพลงดูหนังวันละสองชั่วโมง
Okay.
Google ก็เข้าสามสี่ครั้งวันละห้าถึงสิบนาที แล้วของฟิล์มล่ะ
เออของเขา Facebook ก็จะเข้าประมาณสามถึงสี่ครั้งประมาณนี้แล้วก็ YouTube ก็ห้าครั้งก็ไว้ฟังเพลงดูหนัง
อ่านแบบว่ามี accent ด้วยนะ
<laughs> อายมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ฟินจุงกล่องสุ่มทุเรียนสามลูกจุกจุกขี้ขี้ไม่มีประโยชน์ค่ะหนูเป็นหนูหนูก็ไม่โพสต์ค่ะอะไรแบบ
มีประโยชน์แล้วก็เป็นเราเราก็จะไม่โพสนะครับ
Okay.
ค่ะ
ลายเป็นพื้นที่ของการโชว์หรือว่าโอ้อวดชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นพื้นที่ที่ใครหลายๆคนเอาไว้โฆษณาตัวเองให้คนอื่นอิจฉา หรือกระทั่งว่าถ้าเกิดรูปไหนหรือ status ไหนได้ไลค์น้อยก็รีบลบออกไปเพราะ
แบบว่าอาจจะมีเหมือนกับนี้แบบว่าลงตามคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ เพื่อนทำอะไรก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขามีอันนู้นเราก็อยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนพอเริ่มโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบว่าเริ่มสนใจน้อยลงครับเพราะเหมือนเราไม่ค่อยมีเวลาด้วยเพราะว่าเรียนก็หนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคยมีแบบว่าอิจฉาแบบว่าทำไมเพื่อนมีเราถึงไม่มีบ้างแต่พอแบบว่า
อืม
เหมือนพอเราโตขึ้นแล้วแบบว่าเศรษฐกิจก็แบบนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนแบบมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเหมือนคนอื่นทุกอย่างแค่เราพอใจในสิ่งที่เรามีมันก็พอแล้ว
ตอบแชทส่อง notification แป๊บหนึ่ง บอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัสสี่นาทีทำไมมันนานจังห้านาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอเจ็ดนาทีมองนาฬิกาเพลอเพ้อถึงเธอทำไมน่ารักจัง
โอ้สมัยเมื่อก่อนก็คือจะเหมือนว่าถ้าสมมุติว่าเทรนนี้มาอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบเริ่มแล้วจะต้องแบบมีแล้วก็จะต้องแบบว่าอัพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นอะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะทำให้เรา ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นมากเกินไปแล้วก็เหมือนให้โฟกัสแค่ตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
ทำกิจกรรมมาทั้งหมดนะคะ ก็ได้รู้คุณค่าแท้คุณค่าเทียมได้รู้ว่าตัวเองควรโฟกัสตรงไหน คุณค่าแท้ของตัวเองคืออะไร คุณค่าเทียมคืออะไร แล้วก็รู้สึกสนุกค่ะ ได้คุยกับพี่ๆได้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็อยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปค่ะ เพราะว่าจะให้น้องๆได้มาร่วมกิจกรรมได้ผ่อนคลายได้แลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ